สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก่อนอื่นเราก็แทรกภาพเข้ามานะครับ แล้วก็ crop ภาพให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ จากนั้นไปที่สีเลือกตัวเลือกสีของรูปภาพนะครับ จากนั้นเลือกที่แก้ไขรูปภาพนะครับ เลือกความคมชัดเป็นที่ 50% ความสว่าง 70% แล้วก็ความคมชัด 50% นะครับ จากนั้นไปที่สีเลือกกำหนดสีโปร่งใส ก็จะขึ้นเคอร์เซอร์ขึ้นมานะครับ กดคลิกที่พื้นหลังของเรา จากนั้นไปที่ตัดข้อความเลือกด้านหน้าข้อความของเรานะครับ เราก็จะได้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์มาแล้วนะครับ เราก็ปรับขนาดย่อส่วนให้พอดีกับเอกสารที่เราต้องเซ็นนะครับ หรือว่าที่ที่เราต้องเซ็น ต่อมานะครับ เราก็จะบันทึกลายเซ็นของเรานะครับ ไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะครับ เราก็ครอบลายเซ็นของเราทั้งหมดนะครับ ไปที่แทรก เลือกส่วนประกอบด่วน กดบันทึก ตัวนี้ผมขอตั้งชื่อว่า 1 แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะไปที่แทรก เลือกส่วนประกอบด่วน แค่นี้นะครับ ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เราบันทึกไว้ ก็สามารถใช้เซ็นเอกสารได้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ